สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Modern Law Academy อีกครั้งนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาต่อกันที่มาตรา 82 และมาตรา 83 ของประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาค่ะสำหรับมาตราแรกนะคะ มาตรา 82 จะเป็นเรื่องขอความช่วยเหลือเพื่อจัดการตามหมายค่ะ มาตรา 82 เจ้าพนักงานผู้จัดการตามหมายจับ จะขอความช่วยเหลือจากบุคคลใกล้เคียงเพื่อจัดการตามหมายนั้นก็ได้ แต่จะบังคับให้ผู้ใดช่วยโดยอาจเกิดอันตรายแก่เขานั้นไม่ได้ ต่อมานะคะ มาตรา 83 เป็นเรื่องการปฏิบัติต่อผู้ถูกจับกุมณสถานที่จับกุม มาตรา 83 ในการจับนั้นเจ้าพนักงานหรือราษฎรซึ่งทำการจับต้องแจ้งแก่ผู้ที่จะถูกจับนั้นว่าเขาต้องถูกจับ แล้วสั่งให้ผู้ถูกจับไปยังที่ทำการของพนักงานสอบสวนแห่งท้องที่ที่ถูกจับพร้อมด้วยผู้จับ เว้นแต่สามารถนำไปที่ทำการของพนักงานสอบสวนผู้รับผิดชอบได้ในขณะนั้น ให้นำไปที่ทำการของพนักงานสอบสวนผู้รับผิดชอบดังกล่าว แต่ถ้าจำเป็นก็ให้จับตัวไป วรรค 2 ในกรณีที่เจ้าพนักงานเป็นผู้จับต้องแจ้งข้อกล่าวหาให้ผู้ถูกจับทราบ หากมีหมายจับให้แสดงต่อผู้ถูกจับ พร้อมทั้งแจ้งด้วยว่าผู้ถูกจับมีสิทธิที่จะไม่ให้การหรือให้การก็ได้ และถ้อยคำของผู้ถูกจับนั้นอาจใช้เป็นพยานหลักฐานในการพิจารณาคดีได้ และผู้ถูกจับมีสิทธิที่จะพบและปรึกษาทนายความ หรือผู้ซึ่งจะเป็นทนายความ ถ้าผู้ถูกจับประสงค์จะแจ้งให้ญาติหรือผู้ซึ่งตนไว้วางใจทราบถึงการจับกุมที่สามารถดำเนินการได้ โดยสะดวกและไม่เป็นการขัดขวางการจับหรือการควบคุมผู้ถูกจับหรือทำให้เกิดความไม่ปลอดภัยแก่บุคคลหนึ่งบุคคลใด ก็ให้เจ้าพนักงานอนุญาตให้ผู้ถูกจับดำเนินการได้ตามสมควรแก่กรณี ในการนี้ให้เจ้าพนักงานผู้จับนั้นบันทึกการจับดังกล่าวไว้ด้วย วรรค 3 ถ้าบุคคลซึ่งจะถูกจับขัดขวางหรือจะขัดขวางการจับหรือหลบหนีหรือพยายามจะหลบหนี ผู้ทำการจับมีอำนาจใช้วิธีหรือการป้องกันทั้งหลายเท่าที่เหมาะสมแก่พฤติการแห่งเรื่องในการจับนั้น ค่ะสำหรับมาตรา 82 และมาตรา 83 นะคะ ก็ได้จบลงไปแล้วนะคะสำหรับตัวบทนะคะ ซึ่งตัวบทของทั้งสองมาตรานี้ก็ค่อนข้างที่จะชัดเจนอยู่แล้วนะคะ แนะนำว่าให้เพื่อนๆลองผ่าตัวบทออกมานะคะ แยกเป็นส่วนๆเพื่อทำความเข้าใจค่ะ เพราะว่าตัวบทยาวมากเลยสำหรับเพื่อนๆที่ฟังจนมาถึงตอนนี้นะคะ ก็ขอบคุณมากนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ